สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพ เป็นพิมพ์ปกโพระยา เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง สร้างในวาระพิธีโสกัน พศสองพันสี่ร้อยแปด เป็นพระสมเด็จที่เซียนมองข้าม ทั้งๆที่มีวาระพิธีการสร้างอย่างชัดเจน พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมเป็นพระสมเด็จที่ถูกเปิดเจดีย์อย่างเป็นทางการ ในปีพศสองพันห้าร้อย หลังจากวัดบางขุนพรหม มีการลักลอบตกพระ ลักลอบขุดเจดีย์ขโมยพระออกไปเป็นจำนวน ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร ดังนั้นทางวัดก็เลยทำการเปิดเจดีย์อย่างเป็นทางการ โดยมีพลเอกประภาสจารุเสถียรยศในขณะนั้น เป็นประธานฝ่ายฆราวาส เมื่อเปิดเจดีย์ออกมาก็พบเจอพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์เป็นจำนวนมาก มีบางส่วนที่ถูกเก็บไว้ตามพื้นที่ต่ำจึงถูกน้ำท่วมเสียหาย เมื่อได้พระออกมาแล้วทางวัดก็ได้ทำการปั๊มตาวัดใหม่อมตรสติดไว้ด้านหลัง เพื่อเป็นการระบุว่าพระองค์ไหนที่มีตาวัดใหม่ อมตรสปั๊มติด ถือว่าเป็นพระกรุใหม่บางขุนพรหม ส่วนองค์ไหนที่ไม่มีตาวัดปั๊มติด ก็ให้ตีว่าเป็นพระกรุเก่า ถึงแม้จะมีขี้กรุมากออกจากเจดีย์ในคราวเดียวกันหรือใกล้เคียงกัน พระในเจดีย์ไม่ใช่มีแค่ สองสามพันองค์ ตามที่เราเคยได้ยินได้ฟังได้อ่านมา มีการระบุว่าพลเอกประภาสจารุเสถียร ก็ได้เช่าบูชาพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมที่มีตาวัดปั๊มติดแบบนี้ เอาขึ้นไปที่จังหวัดลำปาง น่าจะมีจำนวนเกินหมื่นองค์ อาจจะถึง สองหมื่น สามหมื่น องค์นะครับ ดังนั้นพระสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่จึงพบเจอที่จังหวัดลำปาง และก็ภาคเหนือเป็นจำนวนมาก พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่สร้างในวาระพิเศษ สร้างในวาระพิธีโกนจุกหรือพิธีโสกัน ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปด ในสายอนุรักษ์ก็เรียกว่าเป็นพิมพ์ปกโพระยา ลักษณะของพิมพ์ทรงงดงาม เป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร มีใบโพระยะยาวลงมา ใต้ตักมีเส้นแซมหนึ่งเส้น ใต้ฐานบัวก็มีเส้นแซมอีกหนึ่งเส้น แล้วก็ใต้ฐานสิงห์ก็มีเส้นแซมอีกหนึ่งเส้น พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพระระฆังที่มาฝาก ไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม เพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ตามคติความเชื่อโบราณ ลักษณะของความเก่า ก็ปรากฏให้เราเห็นชัดเจน ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ชัดเจน พื้นผิวมีสูงมีต่ำ มีผิวหางกระเบน มีผิวโลกพระจันทร์ มีรอยปิรอยแตก พระองค์นี้น่าจะถูกเก็บไว้ในพื้นที่สูง ห่างน้ำนะครับ เพราะว่าขี้กุก็ลงไปเกาะจับติดไม่ค่อยมาก ถือว่าเป็นพระที่มีความงดงามคลาสสิก ในแบบฉบับของพระสมเด็จบางขุนพรหม ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด มีบิดมีเบี้ยว มีเว้ามีโค้ง ขอบด้านบนก็มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา สิ่งที่เราเห็นนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าเราดูพระสมเด็จที่มีอายุเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี และก็เป็นพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ดังนั้นเส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ถ้าองค์ไหนเส้นสายเรียบตรงเหมือนไม้บรรทัดไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเลย เราก็ต้องคิดไปก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค หรือพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์ บางขุนพรหม พระองค์นี้พื้นผิวด้านหลังก็มีความสูงความต่ำ เนื้อบางส่วนก็เป็นผิวหางกระเบน บางส่วนก็เป็นผิวโลกจันทร์ น้ำหมึก ที่ปั๊มตาวัดน่าจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ความเก่าทำให้สีสันเจือจางลง การที่เราศึกษาสมเด็จ บางขุนพรหมนะครับ ลักษณะของน้ำหมึกหรือลักษณะของตาวัดไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะมายึดติดที่จะนำมาฟันธง ว่าพระองค์ไหนเป็นพระแท้หรือพระเก๊นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และความเก่าขององค์พระ อีกทั้งรวมถึงเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมด้วย นั่นก็คือมีขี้กรุ ด้านข้าง ก็เป็นจุดที่เราจะต้องมาสังเกตนะฮะ เราต้องดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ รอยปีรอยแยกก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ขอบด้านบนมีปูนงอกขึ้นมาอย่างชัดเจน ส่วนด้านใน องค์พระก็งดงามนูนเด่น เส้นสายค่อนข้างจะสมบูรณ์ ขี้กุก็มาเกาะจับติดพอสมควร ไม่ถึงกับหนา พื้นผิวมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีความสูงความต่ำ ถือว่าเป็นพระที่ธรรมชาติค่อนข้างจะโอเค ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบด้านบนและก็ขอบด้านล่าง ปัจจุบันการศึกษาสะสมพระสมเด็จจะต้องดูด้วยสายตา ไม่ควรจะฟังด้วยหูนะครับ ที่มาที่ไปสตอรี่เรื่องเล่า เราควรจะห่างๆไว้นะครับ เราต้องพิสูจน์ด้วยสายตาเรา พิสูจน์ด้วยองค์ความรู้ที่เราเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ เรียนรู้จากวิทยาศาสตร์ แล้วก็เรื่องของธรรมชาติที่ปรากฏเราเห็นจากองค์พระนะครับ ตอนนี้มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงนะครับ เริ่มจากใบหน้า เราเห็นเนื้อที่มีการเซตตัวมีความสูงความต่ำชัดเจน ก็แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค พระเกศก็ยาวขึ้นไป อาจจะมองลำบากนะฮะ เพราะว่าเราดูพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางพรม เส้นสายก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีฮิกุลงมาก่อนจับติด ตรงนี้เป็นใบโพธิ์ ตรงนี้เป็นเส้นสม ฮิกุที่เราเห็นก็เป็นลักษณะของผงสีดำๆที่ลงมาเกาะจับติด ภาพนี้เป็นภาพบริเวณหน้าอก มีสีจากตาวัดของพระองค์อื่นมาเปื้อนติด ก็บ่งบอกได้ว่าพระสมเด็จที่มีตาวัดแบบนี้มีเป็นจำนวนมาก แล้วก็การเก็บก็น่าจะกองกองกันไว้ ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าซ้ายและก็หัวเข่าขวา การนั่งเป็นการนั่งขัดสำริดเพชร จะไม่มีเส้นชายจีวร ตรงนี้เป็นวงแขน เนื้อในจริงๆขององค์พระก็จะเป็นสีขาว ซึ่งเป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอย ส่วนสีน้ำตาลที่เราเห็นก็เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์มกุฏพรหม นั่นก็คือความเก่าองค์ประกอบจับติด ภาพนี้เป็นภาพตรงฐาน ตรงนี้เป็นเส้นแซม พื้นผิวบริเวณนี้ก็เป็นผิวหางกระเบนผิวโลกจันทร์ พิกูก็เกาะจับติดบริเวณนี้ค่อนข้างจะเยอะ ภาพนี้ก็เป็นภาพตรงฐานเช่นเดียวกัน ตรงนี้เป็นเส้นแซมใต้ฐาน ตรงนี้ก็ใช่นะครับ เนื้อของฐานก็มีความสูงความต่ำชัดเจน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมนุษย์ไม่สามารถจะทำได้นะครับ ภาพนี้ก็เป็นบริเวณฐาน ผิวบริเวณรอบๆก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตรงนี้เป็นเส้นแซมใต้ฐาน ภาพนี้ก็เป็นภาพฐานล่างสุด ลักษณะของพิมพ์ทรงเส้นสายต่างๆ ก็เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกับพระพิมพ์อื่น เนื้อก็มีความสูงความต่ำชัดเจน การเซตตัวแบบนี้เป็นลักษณะของพระสมเด็จที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเมื่ออยู่ในพื้นที่ที่มีความชื้น ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง ภาพนี้ก็เป็นปลายฐานล่างสุดฝั่งซ้าย ตรงนี้ก็เป็นสีน้ำหมึกจากตาวัดของพระองค์อื่นมาเปื้อนติด ตรงนี้เป็นเส้นซุ้มนะครับ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงเส้นซุ้ม แล้วก็พื้นผิวตลอดจน เม็ดโพที่ปรากฏให้เราเห็นนะครับ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้าย ตรงนี้เป็นเนื้อที่กระเทาะออกมา ก็โชว์ให้เห็นถึงเนื้อในที่เป็นสีขาว ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของใบโพธิ์นะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม เนื้อด้านนอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน ตรงนี้เป็นวงแขนนะครับ ใบโพธิ์ก็ยาวลงมาถึงหัวเข่า ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของพื้นผิว ที่มีการงอกของปูน มีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบนะครับ พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค ตามขอบควรจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ถ้าองค์ไหนขอบเรียบตึง ไม่มีปูนงอก ไม่มีเส้นสายที่มีความพลิ้วขยุกขยิก เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน พื้นผิวบริเวณนี้เป็นลักษณะของผิวโลกพระจันทร์ มีทั้งรูพุนรูเข็ม มีทั้งความสูงความต่ำ เป็นพระที่ดูง่าย ภาพนี้เป็นภาพพื้นผิวที่มีปูนงอกขึ้นมา ทำให้สีของน้ำหมึกเจือจางลงนะครับ สีของน้ำหมึกเป็นสีน้ำเงิน ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ แล้วก็ตรงพื้นผิว ผิวมีรอยแหว่งรอยเว้า มีปูนงอกขึ้นมา สีของน้ำหมึกก็เจือจางลง ถูกปูนงอกขึ้นมาทับ ภาพนี้ก็ชัดเจนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ กว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ได้ ต้องใช้ระยะเวลาที่นาน และก็สภาพแวดล้อมก็ต้องเหมาะสม ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง ซึ่งเราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ การที่เรามองเห็นด้วยสายตา ภาพจะเป็นตัวบ่งบอกให้เรารู้ถึงว่าพระองค์ที่เราดูนั้นจะเป็นพระเก่าหรือพระใหม่ พระองค์ที่เราดูนั้นจะเป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามยุคตามความเก่า หรือเป็นพระใหม่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แล้วก็ภาพที่เราดูนั้นธรรมชาติที่เราเห็นนั้น จะเป็นธรรมชาติหรือเป็นสิ่งที่มนุษย์ถักเลียนแบบ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปด้วยกัน ภาพนี้เป็นภาพใบหน้า ถัดลงมาก็เป็นบริเวณหน้าอก ลักษณะของพิมพ์ทรงก็เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกับพระพิมพ์อื่นนะครับ การนั่งเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร ไม่มีเส้นชายจีวร ใต้ตักก็มีเส้นรองหนึ่งเส้น เส้นนี้นะครับ ใต้ฐานบัวก็มีเส้นรองอีกหนึ่งเส้น ใต้ฐานสิงห์ ก็มีเส้นรองอีกหนึ่งเส้น พระพิมพ์นี้ในวงการเขาไม่เล่นกัน แต่ว่าในสายอนุรักษ์ก็มีคนเสาะหากันนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นพระที่มีวาระการสร้างชัดเจน เป็นงานของพระมหากษัตริย์ เป็นงานในพระราชพิธี โสกันของเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปด การศึกษาสะสมในสายอนุรักษ์ ก็ได้มีการค้นคว้าพัฒนาขึ้นมา ค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งแตกต่างกับสายห้าง ซึ่งไม่มีการค้นคว้า ความรู้ก็แบบเดิมๆ มีหนำซ้ำก็ยังถ่ายทอดความรู้แบบผิดๆให้ประชาชนทั่วไปนะครับ การศึกษาแบบสายอนุรักษ์สามารถพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันทั่วไป เราใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้ามาศึกษา ใช้หลักของธรรมชาติเข้ามาศึกษา ใช้หลักประวัติศาสตร์เข้ามาศึกษา ดังนั้นพระสมเด็จที่สายอนุรักษ์ได้ศึกษานั้น ล้วนแต่มีหลักฐานยืนยันสามารถพิสูจน์ได้ ไม่ว่าจะในเรื่องของความเก่า ในเรื่องของแร่ธาตุมวลสารต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของประวัติที่มาที่ไป ที่มีการบันทึกไว้ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์กันครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องดูก็ต้องดูตามขอบก่อน จากนั้นก็มาดูตรงพื้นผิว พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ดูง่ายนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน พื้นผิวมีความสูงความต่ำ บางส่วนก็มีผิวหางกระเบน บางส่วนก็เป็นผิวโลกจักรแบบนี้นะครับ มีตาวัดใหม่อมรสปั๊มติดไว้ ถูกปั๊มด้วยน้ำหมึกสีน้ำเงิน ความเก่าทำให้สีสันของน้ำหมึกเจือจางลง ใครได้เห็นลักษณะแบบนี้แล้วคิดว่าเป็นพระใหม่ ก็ต้องไปศึกษาหาความรู้มาใหม่นะครับ ท่านไม่สามารถแยกแยะความใหม่ความเก่าได้ พระองค์นี้ตามขอบมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน พื้นผิวก็เช่นเดียวกัน ตอนนี้เรากำลังจะลงไปในตำแหน่งที่จะหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ การพิสูจน์แบบนี้เป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์เบื้องต้น และเราก็สามารถทำน้ำยาขึ้นมาใช้เองได้นะครับ โดยนำเอาน้ำส้มสายชูหนึ่งส่วน ผสมกับน้ำสี่ส่วน แล้วก็มาใส่ขวดที่สามารถหยดได้ จากนั้นท่านก็นำไปเช็คอายุของพระสมเด็จที่ท่านมีได้นะครับ พระองค์นี้ถ้าเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค และมีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ และจะมีฟองอากาศขึ้นมา ถ้าเป็นพระใหม่อายุไม่ถึงยุคหรือพระที่ไม่ได้สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เช่นสร้างจากเรซิน สร้างจากปูนซีเมนต์ สร้างจากปูนพลาสเตอร์ น้ำยาที่หยดลงไปก็จะไม่เกาะบนองค์พระนะครับ ตอนนี้กำลังจะหยดน้ำยาลงไป หยดน้ำยาลงไปแล้ว น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ฟองอากาศก็ขึ้นมาทันทีเลยนะฮะสรุปได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และมีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้วเราก็มาดูกันต่อนะครับ มาดูตรงบริเวณพื้นผิวว่าจะมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหนสำหรับพระที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็เป็นพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เราจะเห็นผิวที่มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา มีความสูงความต่ำสีน้ำตาลที่เราเห็นนี้เป็นพื้นที่ส่วนที่ต่ำและก็มีความเก่ามีขี้กุโรยเกาะจับติดนะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ ปกโพระยะ เป็นพระสมเด็จที่มีวาระการสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยแปด ในงานพระราชพิธีโสกัน หรืองานโกนจุกของรห้า เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมา บรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม เนื้อหาเป็นสีขาว ส่วนสีน้ำตาลที่เราเห็นก็เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จ ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม มีความเก่า ที่ฝุ่นขี้ผงลงไปเกาะจับติดนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ดูง่ายนะ เราเห็นสภาพของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบนี้ ก็มั่นใจได้ว่าพระองค์นี้ เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค เป็นพระที่มีความงดงามคลาสสิก ธรรมชาติเดิมๆ เป็นพระที่ไม่ผ่านการล้าง ไม่ผ่านการใช้บูชา เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมาฝาก ไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม มีการปลุกเสกสองครั้ง คือครั้งแรกที่งานพระราชพิธี สองพันสี่ร้อยแปด แล้วก็ต่อมาก็เป็น ในวัดบางขุนพรหมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ